ปัจจุบันมีความเชื่อแบบบุญสำเร็จรูป เช่นถวายของออนไลน์แค่กดโอนก็หวังผล หลวงปู่คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
เดี๋ยววันข้างหน้าพ่อแม่มึงถ้ามึงเป็นเด็กๆยังอาศัยข้าวพ่อแม่กินนะพ่อแม่ก็ใช้วิธีกดเลี้ยงออนไลน์ ออกลูกมาก็อ้าวลูกกินนมออนไลน์กด จบไหม
จบ
จบต้องจบ ถ้าไม่จบมันก็ต้องกินข้าวออนไลน์ต่อไป <laughs> เฮ้ยแล้วเธอ มันออนไลน์แล้วมันอิ่มเหรอถามจริงไอ้ลอยกระทงออนไลน์สาดน้ำออนไลน์ใส่บาตรออนไลน์ทุย มันออนไลน์อะไรมันทำได้จริงอ่ะแล้วมันได้อะไรใครมันได้สุดท้ายไอ้คนที่เป็นเจ้าของไอ้เพจแพลตฟอร์มนั่นแหละมันได้ แล้วถามว่าไอ้พ่อแม่พี่น้องพระเจ้าทั้งหลายที่จะบอกว่า
ครับ
ทำบุญออนไลน์เนี่ยมันได้จริงอ่ะ พระยังงงเลยกูได้ตรงไหนวะกูก็ไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่นอะไรมันจะมาออนไลน์ถึงกูตรงไหน แล้วเถอะ จบ